หล่อๆแรงๆกับเครื่องนี้ครับจบไปในงบ 18,490 บาทนะครับเป็นราคาเฉพาะเครื่องอย่างเดียวไม่รวมจอนะครับผมส่วนราคาเครื่องพร้อมหน้าจอนะครับจบไปที่ 23,700 นิดๆนะครับผมประมาณ 23,000 ละกันนะครับผมก็ได้เครื่องพร้อมจอพร้อมใช้งานอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่สเปคตัวเครื่องก่อนเลยนะครับผมเครื่องนี้นะครับ CPU เป็น Core i5 นะครับผม 10400F นะครับ6 Core 12 Thread นะครับเทอร์โบ 4.3 GHz นะครับผมแล้วก็ตัวแรมนะครับเป็น 16 GB DDR4 bus 3,200 นะครับใส่8 GB 2 ตัวเป็น Dual Channel นะครับผมตัว Storage หรือว่าหน่วยความจำนะครับเป็น M.2 NVMe นะครับขนาด 256 GB นะครับแต่ว่าลูกค้าท่านนี้นะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น 512 GB นะครับผมแล้วก็ตัวการ์ดจอนะครับจะเป็น GT 1030 2 GB GDDR5 นะครับตัวนี้เป็นตัวการ์ดจอเริ่มต้นเป็นของใหม่มือ 1 ประกัน 3 ปีนะครับแล้วก็ตัว power supply นะครับจะเป็น Sigma Tech 600 วัตต์นะครับสีดำใส่อยู่ด้านล่างตรงนี้ตัวเคสนะครับมีรีโมทเปลี่ยนไฟมาให้ด้วยนะครับนี่ครับแจ่มๆเลยนะครับผม เราสามารถปิดไฟแบบนี้ได้พัดลมยังหมุนทำงานปกตินะครับกด on ขึ้นมาไฟติดนะครับผม ปรับเป็นโหมด RGB เปลี่ยนสีตามใจชอบแบบนี้ได้เลยนะครับสีขาวโคตรสวยครับเปิดเป็น RGB แล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวเคสฝาข้างเป็นกระจกใส tempered glass ปิดให้นะครับตัวหน้าจอนะครับตัวจอตัวนี้นะครับผมเป็นจอ 24 นิ้ว AOC 75 Hz นะครับเป็นจอไร้ขอบสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นจอใหม่มือหนึ่งนะครับผมประกัน 3 ปีนะครับสั่งเครื่องพร้อมหน้าจอรับชุดของแถมเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์ไซส์ยาวแบบนี้ไปเลยนะครับพร้อมใช้งานในงบ 23,000 นะครับผมแล้วก็เป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับประกัน 3 ปีเต็มทุกชิ้นส่วนนะครับผมไม่มีชิ้นไหนเลยที่เป็นมือ2นะครับโอ๊ยโอ๊ยตายตายตายอันนี้ก็กำลัง test เกมคาวบอยนะครับเป็นเกมคาวบอยก็ ลูกค้าฝากลงนะครับเกมเล่นสบายๆนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเกมมันชื่อว่าอะไรนะก็เป็นเกมคาวบอยนะครับเนี่ยครับเล่นได้แบบลื่นไหลนะครับไม่มีกระตุกอะไรให้เห็นนะครับผมแล้วก็เกมอื่นๆอย่าง PUBG 5M นะครับก็สามารถเล่นได้เลยนะครับเล่นได้เลยรับประกันนะครับสเปคนี้แล้วก็อนาคตรองรับการอัปเกรดเพิ่มเติมด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นการเปลี่ยนการ์ดจอใหม่หรือว่าเพิ่ม CPU ขึ้นไปอีกนะครับผมแล้วก็ตัวเคสนะครับลูกค้าสามารถเลือกแบบได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเคสออร่าตัวนี้ก็ได้นะครับจะเป็น Diamond จะเป็นไวกิ้งก็สามารถเลือกได้เลยนะครับไม่เพิ่มเงินนะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับชุดนี้ในงบ 23,700 เท่าไหร่นี่แหละผมก็จำไม่ได้ละประมาณ 23,000 นะครับเครื่องพร้อมจอพร้อมใช้งานนะครับใครที่มีจออยู่แล้วนะครับผมเครื่องอย่างเดียว 18,490 บาทนะครับของใหม่หมดประกัน 3 ปีเต็มนะครับผมทุกชิ้นส่วนมีปัญหาหลังการใช้งานทักมาที่แฟนเพจได้เลยนะครับผมฝากชุดนี้ไว้ด้วยครับในอ้อมอกอ้อมใจจากร้าน BossPC ครับผม